ทางด้านของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตากนะคะ ก็ได้ลงพื้นที่ไปส่งเสริมโครงการปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ให้กับพี่น้องประชาชนนะคุณผู้ชม ซึ่งโครงการนี้นะคะ ก็ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง 2 ปีแล้วค่ะ ที่บ้านแม่ระวานตำบลยกระบัดอำเภอสามเงาจังหวัดตากค่ะ นายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากท่านไปเป็นประธานในการมอบวัสดุสนับสนุน การจัดทำแปลงเรียนรู้การปลูกผักสวนครัว และสร้างแหล่งอาหารของชุมชน แล้วก็มีการติดตามการดำเนินงานโครงการส่งเสริมการปลูกผักสวนครัว แล้วก็สร้างแหล่งอาหารของชุมชนเพื่อสร้างรายได้ แล้วก็ลดรายจ่ายในครัวเรือน โดยมีหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่มีเกษตรกรในพื้นที่ของจังหวัดตากเข้าร่วมโครงการถึง 43 ชุมชน รวม 1,290 รายด้วยกัน ทางด้านของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตากนะคะ ท่านก็ได้มีการลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานในตำบลยกระบัดอำเภอสามเงา ที่ครัวเรือนตัวอย่างปลูกผักสวนครัวรอบรั้วริมบ้านนะคะเขาเรียกว่าผักสวนครัวรั้วกินได้คุณเดินไปทางไหนก็มีกินตรงนั้นเลยนะ
ค่ะ ใช่
แล้วก็ทางด้านของร้อยตำรวจโทสมนึกตันทิพย์จากนั้นก็ได้มีการเดินทางไปยังแปลงเรียนรู้ปลูกผักสวนครัวสร้างแหล่งอาหารของชุมชนเกษตรทฤษฎีใหม่ ภายใต้โครงการ1ตำบล1เกษตรทฤษฎีใหม่ของนางมยุรีแก้วใสนะคะ แล้วก็มี ครัวเรือนตัวอย่างที่ปลูกผักสวนครัวแล้วก็สามารถเขาเรียกว่าประหยัดแล้วก็ลดรายจ่ายสร้างรายได้ด้วยนะคะ เพราะว่านอกจากจะเอาไว้บริโภคกันเองในครัวเรือนแล้วเนี่ยก็ยังสามารถที่จะเอานำไปจำหน่ายเมื่อเหลืออีกด้วยนะคะ
ค่ะ อ่า
สำหรับในพื้นที่ของอำเภอสามเงานะคะมีพื้นที่ 6 ตำบล 46 หมู่บ้าน แล้วก็มีพื้นที่ทำการเกษตรทั้งหมดเนี่ย 90,327 ไร่ โดยตำบลยกระบัดนั้นมีหมู่บ้านจำนวน 12 หมู่บ้านมีเกษตรกรทั้งสิ้น 1,500 ครัวเรือน ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลักส่วนใหญ่ก็ปลูกข้าว รองลงมาก็เป็นปลูกมันสำปะหลัง ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ปลูกไม้ยืนต้น แล้วก็ปลูกผักตามลำดับค่ะ
นี่นะคะก็จะดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเพราะว่าดิฉันเองก็ชอบปลูกผักเหมือนกันอย่างที่ได้บอกไปนะคะนี่เลยดูไว้เป็นแนวทางนะคะ